น้องพีสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องพีสบายดีไหม สบายดี ครับ เมื่อเช้าใครมาส่ง แม่ ครับ <laughs> แม่ โอเค วันนี้ครูจะพาน้องพี ฝึกใช้กรรไกร น้องพีรู้จักไหมกรรไกรน้องพีเคยใช้ไหมครับ ครับ เคยใช้อ่ะน้องพีถนัดมือซ้ายหรือมือขวาไหนทางขวาอยู่ไหน ขวาอยู่ไหน เออ ขวา ไหนซ้าย ซ้ายอยู่ไหน นี่ นี่ซ้าย น้องพีใช้มือไหนทานข้าว ขวาใช่ไหม โอเคแสดงว่าน้องพีถนัดมือขวาครูจะสอนน้องพีใช้กรรไกร แล้วก็ตัดกระดาษ อันนี้คือ ใบงานแบบฝึกการตัดกระดาษตามรอยประเส้นโค้ง เดี๋ยวครูจะทำ เป็นตัวอย่างให้นักเรียนตัดตาม โอเคไหมคะ โอเคไหมครับ นี่น้องพีดูนะ นี่จะมีอยู่สามให้น้องพีใช้กรรไกรตัดตามรอยเส้นประ ให้ครบทั้งสามเส้น เดี๋ยวครูจะทำ ตัดเป็นตัวอย่างให้น้องพีดู นี่น้องพีดูนะ ครับ เราใช้มือขวาเราจับกรรไกรแล้วมือซ้ายเราจับกระดาษ แต่เราต้องระวังมือตัวเองด้วย เพราะว่ามันเป็นมีดคมอันตราย นี่เสร็จแล้วเส้นที่หนึ่ง น้องพีพอเข้าใจไหม นี่เส้นที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ต่อไปเส้นที่สอง อืม <laughs> น้องพีเคยใช้กรรไกรที่บ้าน น้องพีได้ใช้กรรไกรตัดอะไรเนี่ยแม่ไหม ตัดไหมครับ ครับ นี่เส้นที่สองผ่านไปแล้ว ต่อไป เส้นสุดท้ายและเส้นที่สาม ตัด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 อ้าวครูตัดไม่ตรง อืม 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 นี่ เย้เส้นที่สามเสร็จแล้ว หนึ่งสองสามต่อไปครูจะให้น้องพี ฮะ ครูจะให้น้องพีลองตัดกระดาษ นี่ อืม อ่ะน้องพีเอามือขวาขึ้นมาครับ โอเคน้องพีจับกระดาษเอ้ยน้องพีจับกรรไกร โอเค ถนัดไหม อ่ะมือซ้ายมาจับกระดาษ อ่ะ นี่ไม่เส้นที่หนึ่งก่อนลูก ค่อยๆตัดนะตัดตามรอยใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ใจเย็นลูก ระวังมือตัวเองด้วยนะข้างหลัง ทำให้กระดาษมันตึงๆมันถึงจะตัดง่ายลูกโอเค แสดงว่าใช้กรรไกรเก่งด้วยนี่ กลับบ้านเราก็ใช้กรรไกรไปตัด ตัดกระดาษ ไปเก็บผักช่วยคุณแม่ ใช้กรรไกร แต่ต้องระวังมือตัวเองด้วย เพราะว่าใบมันอันตราย ตัดโดนนิ้วตัวเองเลือดออกเลยนะ ใช่ไหมอ่ะเส้นโค้งระวังระวัง นะถึงทางโค้งแล้วทางโค้งแล้วจะไปโค้งต่อไป ไม่ต้องรีบนะใจเย็นๆ อืมทำให้กระดาษมันตึงๆมันถึงจะตัดง่าย อ่ะโค้งโค้งสุดท้ายแล้วลูก อืมโค้งสุดท้ายแล้วน้องพี่ โอ้ยมันจะโดนมือครูแล้ว อ่า เส้นที่หนึ่งจะเสร็จแล้ว อืมน้องพี ระวังมือข้างหลังระวังมือเออระวังขาดระวังขาด มามาตัดมาเลยลูก ได้ไหม ตัดมาเลย ตัดมาเลยครับ ให้ตรงให้ตรง ให้ถึงรถเลย โอเค เส้นแรกผ่านไปต่อไปเส้นที่สอง อืม ตัดมาเลยลูก อืม นะเก่งมาก เก่งมาก ให้มันถึงโค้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 ง เออ ถึงโค้งแล้วถึงโค้งแล้ว อืม โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว มือสั่น อืม เส้นที่สองจะเสร็จแล้ว นี่ตัดไม้ถึงรถเลย โอเค เส้นที่สองเสร็จแล้วต่อไปเส้นสุดท้ายลูก โอ้ เส้นสุดท้ายแล้ว อ่ะ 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 ยังไงยังไง แล้วอีกสองโค้งสุดท้ายจะเสร็จแล้ว อืมเส้นสุดท้ายแล้วลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆ ผมก็ทางโค้งแล้วทางโค้งแล้ว อืม ใจเย็นดิใจเย็นๆ โอเค โค้งสุดท้ายแล้วน้องพี่ โอ้โอ้ อ๋อจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วอ่ะน้องพีวางกรรไกรครับ ได้ไหม วางไว้นี่ลูก วางไว้นี่มา <laughs> ติดมือเหรอ โอเคน้องพีเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย เย้ โอเค น้องพีวันนี้น้องพีทำได้ดีมากเลย อ่ะวันนี้ครูก็หมดเวลาสอน <laughs> หมดเวลาทำการสอนแล้ววันนี้ วันนี้น้องพีเก่งมากเลยชื่นชมเก่งมากเย้เก่งมากโอเควันนี้ หมดเวลาสอนแล้ว โอเค มาขอบคุณครับไปเจอกันครับหน้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเค